สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มื้อนี้มาเบิ่งกันครับท่านผู้ชมสิได้หยังกินแลงครับผมจะพาท่านผู้ชมไปหาแนวมากินแลงครับมื้อนี้ครับ พอแล้วครับท่านผู้ชมครับเห็ดระโงกครับ มื้อนี้ ออกมา สี่โมงแลงคือเก่าครับ ไปหาเห็ดระโงกครับ อาหารป่าเลี้ยงคนครับ พอแล้วครับที่สามดอกแรกครับ ออกหรือบ่ออก หลุดบ่หรือบ่หลุด ขาดหรือบ่ขาดโอ้ยเสียดายเด้ ขาดขาออกมาแล้ว เอาตีนไว้นี่ละเอาไว้เฮ็ดไว้เชื่อแล้วดอกนี้ ตื่มกันก่อนพอได้ แกงแลงสำหรับมื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับ พิกัดอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ครับพ้ออีกดอกหนึ่งครับคันบ่ลีอยู่เลาะงาไม้คือสิบ่เหลือดอกครับนี่ พอดีอยู่ใต้งาไม้เอา เอาเก็บไปร่วมกันครับพอได้แกงแลงได้จักสิบกว่าดอกก็ สิได้แกงนะครับ ไปครับ นี่ครับพ้ออีกแล้วครับ ตัวนี้ก็บังต้นไม้อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ สงสัยจะ มองบ่เห็นครับบังต้นไม้ ก็เลยเหลือ เป็นอาหารโอ้ตัวนี้ก็ใบไม้ปกครับ นี่ครับ โอ้ดอกนี้กำลังกำลังออกงามนะครับสงสัยจะออกตอนตอนเที่ยงนี่มั้งครับนี่ ตอนแดดออกเลยครับ ไปเป็นอาหารซะดีๆมื้อนี้ เอามาครับท่านผู้ชมครับ สิเบิ่งผลงานว่าสิได้บ่จักสิบกว่าดอกก็พอแล้วสิไปพอได้แกงแลงครับมื้อนี้ครับ นี่ครับพ้อแล้วไข่หนึ่งครับ ไข่ใหญ่เติบอยู่ครับท่านผู้ชมครับ หากินนำป่าธรรมชาติครับท่านผู้ชม พอได้แกงแลงครับ เห็ดป่าเลี้ยงคนครับ แต่ว่าก็แซ่บครับนี่ครับมาพ้ออีกดอกหนึ่งใต้เงาไม้อีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้ยเหลือแต่ไว้ให้แต่เหลือใต้เงาไม้เนาะ คันบ่อยู่ใต้เงาไม้ก็สิบ่เหลือดอกนี่คือ นี่ครับมาพ้ออีกดอกหนึ่งครับนี่กำลังงามโอ้กำลังแกงแซ่บเลย เพิ่งโผล่ตอน สายๆนี่ละมั้งนี่คนออกจากป่าหมดแล้ว เพิ่งโผล่ นี่ครับได้อีกแล้วครับดอกหนึ่งครับ มาครับห่วยมันสิพอได้แกงหน่อยนึงแล้วบ่ครับนี่ท่านผู้ชมครับ มันสิพอแล้วแลงแล้วบ่นี่ สงสัยสิได้แล้วแลงแล้วล่ะนี่ มีอีกบ่จักดอกโอ้ดีมาพ้ออีกดอกดอกหนึ่งครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำคลิปนำแหน่เด้อครับเด้อ ผู้ทำคลิปก็สิเลาะหากินน้ำปลาน้ำดงนี่แหละครับ ได้พอได้ แกงกินแลงครับ นี่ดอกนี่ เท่านี้สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ